จะมารออัปเดต Grow a Garden สำหรับอีเวนต์ X วงดนตรีอะไรนี่แหละ ตอนนี้รอแจนเดลมาแล้ว แต่รอเขาสแปมอีเวนต์ก่อน เออ จะโหดขนาดไหน ไปดู ตอนนี้แจนเดลกับคนที่เนี่ยนะ WAYE คนนั้นก็คือศิลปินที่มาร่วมแอดมินบิวด้วย นั่นเอง ตอนนี้น้ำท่วมแล้วโอ้ยน้ำฉันล่องลอยล่องลอย นี่ศิลปินคนที่ชื่อ W ขึ้นต้องขอเรียกว่าศิลปินแล้วกันนะนะทุกคนอันนี้เป็นอีเวนต์น้ำท่วมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้สูงกว่าน้ำท่วมอีกเลยน้ำท่วมยัง <laughs> น้ำท่วมคือเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวต้นไม้ดูต้นไม้ที่สูงโอ้โหใครที่น้ำท่วมบ้านนะทุกคนมาหลบที่ต้นไม้ต้นนี้ได้เลย นี่นี่สูงมาก โอ้ยโอ้ยตอนนี้แจนเดียวก็พิมพ์ไปว่าให้หนูนี่หนูนี่หนูนี่หนออะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้คนแขกรับเชิญของเราหรือศิลปินนั่นเอง ก็เขาไม่ค่อยเล่นเกมอ่ะเนาะเขาไม่ค่อยเล่นปลูกสวนไม่ค่อยเล่นเกมอะไรเท่าไหร่นะเอ้ย black hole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  เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สูงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้อยู่เท่า black hole เลย โอ้โห ทุกคน ดูดิ ต้นไม้นี่นะ คือต้นไม้แล้วนี่คือ black hole ต้นไม้แม่งสูงพอๆ black hole เลยอะโอ้โหตอนนี้ศิลปินก็พิมพ์มาว่าอะไรก็ไม่รู้ I thank you หรือเปล่า I don't know โจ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 อุ้ยไอ้ยาว้าวว้าวเอาเสียงลงหน่อยละกัน เดี๋ยวดังเกิน โอเค เสียงโทรศัพท์ลงด้วย โอเค ประมาณนี้ อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาวตกมาด้วยหืมสแปมสถานะรัวๆหืมเหมือนศึกเหมือนรอบนี้จะเป็นแอดมิน W ครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย ดาวตกสำหรับเซเลเทียลนั้น โอ้โหศิลปินที่ได้มารับเชิญนั้นก็คือศิลปินแคนอะไรเนี่ยแหละ เอ้ยไม่ใช่แคน วงดนตรีอะไรเนี่ยแหละ แต่เพลงเขาดังมาก นี่เนี่ยศิลปินคนเนี้ยขอเรียกว่าศิลปินนั่นแหละ เออเขาคุยกันอะไรเนี่ยแหละ ตอนนี้คืออีเวนต์ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามานะ แต่ตอนนี้คือเขาจะเริ่มแจกแล้ว ไม่ขออะไรมากนะเจนเดลขอแค่ต้น unlimited ต้นนี้ก็พอนะ เอ๊ะแม่ขออะไรมาก แค่800 Robux เอง เอออะไร I love you this อะไรอะเจนเดล I love you This แกงกี้อะไรอีเวนต์ what do they US อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ เหมือนดีเจจ๋ายจะไม่อยู่นะสำหรับอัปเดตนี้ ดีเจจ๋ายไม่น่ามา ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เขาก็คุยกัน เออ เขาคุยกัน เขาไม่ทำอะไรเลย เขาคุยกันน่ะ เออ โอ้ย ตอนนี้ อะไรอะอะไรมา black hole มาอีกแล้ว เขา spawn black hole มาอีกแล้วโหม่วงไปหมดเลย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวม่วงม่วงมากโห ศิลปินอะไรอะพิมพ์อะไรมาอีกเนี่ย โอ้ย ดาวตกก็ตก black hole ก็มา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปบนยอดต้นนี้ดีกว่าทุกคนเอามามาขึ้นไปเลยปึ๊บอ้าวปึ๊บอ้าวมามามาขึ้นขึ้นไป ปึ๊บ มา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  ปึ๊บ โอ้โห ไปเออเอาขึ้นไม่ได้ติด ปึ๊บโอ้โห เดี๋ยวตอนนี้คืออยู่ใน black hole แล้วอะ อยู่ใน black hole เลยอะเนี่ย โอ้โห อ้าว black hole หมดแล้ว แล้ว อะไรอะศิลปินพิมพ์อะไรมาเที่ยโคตรยาว ตอนนี้ก็เกิดการแจก อะไร เยอะอยู่ What the heck เป็นค้างคาว What เฮ้ยอีเวนต์ใหม่ ค้างคาวบิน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 ทะลาทะลาลมบินล่องบินลอย เจิกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทาราเล่นลม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแดงกันหมดเลยวะ ชมวิวดี บินบินทาราทาราแดงบินทาราทาราแดงไปหมด วีวีวีโอ้โห เฮ้ยอะไรอะประตูวับอะประตูวับ เข้าประตูวับโอ้ วุบ เข้าประตูวับประตูวับประตูมิติวุบ ได้อะไรอีกได้ spooky egg ได้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปไปปึ๊บ ไปปึ๊บ ไปอันไหนต่อ อันนู้นอันนู้น มาปึ๊บ เอาไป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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไป ไปบินบินบิน บินบิน บินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย โอ้โหได้อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ ศิลปินก็พิมพ์อะไรมาไม่รู้ แต่แจนเดียวก็ได้ต่อไป ตอนนี้คนน่าจะเล่นอยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านกันเลยทีเดียว โอ้ย เมื่อไหร่อีเวนต์บินมันจะหมดอ่ะ โอ้ย ไม่อยากบินเลย เอ้ย เมื่อกี้ศิลปินบอกว่า เจนเดล ฉันอยู่ทีมแซมมี่นะ นี่ไง ทีมแซมมี่อีทอะไรนี่ <laughs> ศิลปินบอกว่าเขาอยู่ทีมแซมมี่ หรือเขาโยเย่นกันก็ไม่รู้ <laughs> แจนเดลจะทำยังไงต่อจังหวะนี้ แจนเดลไม่รู้จะพูดอะไรสินะ <laughs> แจนเดลถึงกับพูดไม่ออก โอ้ย แจนเดล ว้าย แอน ยิบยิบ เอาแค่นี้ละ เขาบอกว่าเขาล้อเล่นนะ ฮ่าฮ่า เขาบอกว่าเขาล้อเล่น เขาอยู่ทีมแจนเดลนั่นเอง เดี๋ยวก็บอก โอเค thank you ไอ้จุนเจ้าจ้า อ่านไม่ออก ไป ตอนนี้เขาก็คุยกันตาม คุยกันไปเรื่อยๆ อีเวนต์ คุก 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 คุกกี้ คุกกี้ อีเวนต์อะไรอ่ะ เดฟดูยู อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ตอนนี้คือก็แทบไม่มีอะไร แต่มันบินอีกแล้ว มันบิน บินทลาทลาเล่นลม บินล่อง บินลอย เฮ้ย ดวงจันทร์ไหมครับ ดวงจันทร์ไหมครับ ทุกคน ดวงจันทร์ไหมครับ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าปลูกสวนจะ X Minecraft นะ ดวงจันทร์ไหมครับ ดวงจันทร์ไหมครับ นั่นมันดวงจันทร์ Minecraft โอ้โห จริงๆนะเนี่ย น่าดวงจันทร์ Minecraft เฮ้ย หมา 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 หมายักษ์ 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 ดวงจันทร์ Minecraft หรือว่านี่อาจจะเป็นไม เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็น Grow a Garden X Minecraft เออ แต่มันดวงจันทร์ Minecraft นะ What is that? เจนเดล ทำไมไม่แจกอะไรดีๆ แต่ว่ามันทำอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อนะ ไอ้เจนเดลโชว์ ตอนนี้เจนเดลยังไม่ได้แจกอะไรหนัก อยากให้สแปมทีสัก 500 อีเวนต์น่ะ เออ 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 สแปมทีสัก 500 อีเวนต์ได้เปล่า เจนเดล เจนเดล สแปมทีสัก 500 อีเวนต์ดิ โอ้ย ทำไม เก็บ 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 อันนี้เจนเดลก็ไม่ได้เสกอะไรขนาดนั้น เขาก็ เอ้ย ทำไมมันไม่มีดีเจจ่ายอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆ นะทุกคน ว่าอีก 20 นาทีเนี่ยแจนเดลเขาจะทำอะไร นี่เหมือนเด็กเขาคุยกันว่า พัมกินจะมาหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนเขาพิมพ์ว่าพัมกินเป็นจินอะไรเนี่ยแหละ เหมือนศิลปินจะเถียงกับแจนเดลเขาแล้วนะ แล้วหลุมดำมาอีกแล้ว โอ้โห หลุมดำเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ ตอนนี้แจนเดลไม่ยอมเสกพัมกิน ส่วนศิลปินจะแจก เอ้ย จะเสกพัมกินเองเลย คือจะแจกอ่ะ อู้อุ้ย รอเลย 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 งอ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  รอเลย รอเลยนะทุกคน รอเลยนะ ต้น unlimited อ่ะ เออ รอเลย รอเลย ใครที่อยู่ตอนอัปเดตนะ นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ได้ เออ โอ้ ตอนนี้มาแล้วสำหรับฟักทองพัมกินนะทุกคน ใครที่เล่นตอนอัปเดตได้แน่นอน แต่เขาบอกว่าจะเสกถึงสี่ต้นนะ ย้ำนะว่าเขาเหมือนจะย้ำนะว่าอาจจะเสกถึงสี่ต้น แต่ตอนนี้มาแล้วหนึ่งต้น ราคาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน 100,000 ล้าน ซื้อไปเลย ต้น unlimited อื้อหือ ไง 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 ต้นไง นี่มาแล้วอ่ะ ฮู้ เออ มาแล้วหนึ่งต้น โอ้ ตอนนี้ดีเจตุ้มต่ำตะรำตุ้มตุ้มตะรำตุ้มตุ้มตะรำตุ้มตุ้ม โอ้โห คอนเสิร์ตเลยอ่ะ เป็นคอนเสิร์ตเลย ตือ ตือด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 ือ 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 ชาวร็อก ชาวร็อกชูมือขึ้น ตึง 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 โอ้โห เวทีใหญ่มาก ใหญ่กว่าดีเจจ๋าอีก โอ้โห ลำโพง โอ้โห โหด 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 โอ้โห ตึง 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 เหมือนเขาจะไม่แจกนะ ที่บอกจะแจกสี่ต้นอะ เหมือนจะไม่แจกอะ ตึง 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 โอ้โห ดู ดู ดูดิทุกคน อือหือ เอาจัด เอาจัด โอ้โห ร้องเพลงอะ แค่ตึงดา ตึง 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 โอ้โห โยะ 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 ตึง ตึง เนี่ย ถ้าเอาเวทีเนี้ยมาตอนแอดมิน W อ่ะ โอ้โห โหดกว่านี้อีกอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ก็น่าจะหมดแล้วนะ เออ แต่สำหรับคลิปนี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ถ้ามีอะไรแบบผิดพลาดตรงไหนก็ขอ ก็เพราะอาจจะเลิกเล่นแล้วนะทุกคน จะไปชาร์จแบตแล้ว ตอนนี้แบตเหลือ 2% แล้ว เออ สำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดตรง ถ้าไม่ทันอัปเดต ถ้าไม่ทันอันไหนก็ไปหาดูช่องอื่น สำหรับคลิปนี้ see you ทุกคน เจอกัน โอ้ โจะ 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 โจะ